กุหลาบหินนอกจากสวยแล้วกินได้แถมยังช่วยลดน้ำหนักคุมหิวได้ดีมากๆ คือแม็กไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับของคนไทยที่อยู่ไต้หวันเนาะเขาเอากุหลาบหินมากินครับแล้วเขาบอกว่าคนไต้หวันเนี่ยกินเป็นเรื่องปกติเลย ซึ่งคนไต้หวันนะครับก็ดัดแปลงเมนูหลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็นยาคูเห็นไหมครับน้ำที่เขาสกัดมาแล้วแบบนี้หรือจะเอาไปทำใส่สลัดกินสดๆก็ได้ด้วยโอ้โห อย่างนี้แม็กซ์สดจากสวนต้องลองแล้วล่ะครับ ขอบคุณพี่อี้เฟยนะครับ เจ้าของช่อง TikTok ที่แม็กนำคลิปมาทำในวันนี้ครับ ขับรถตระเวนหาซื้อเรียบร้อยครับ ได้มาสองต้นไปจัดการกันเลยครับ
อ๋อ
ทุกคนครับแม็กไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาครับ ของคนไทยในไต้หวันครับ เขากินเจ้านี่เลยกุหลาบหิน มันกินได้นะครับ ทุกคนครับ เขาเอาไปปั่นน้ำหรือจะเอาแบบนี้จิ้มกับพริกเกลือหรือจิ้มกับน้ำผึ้งนะคือมันน่ากินมากครับ และอยากลองกินมากๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองทำพริกเกลือแล้วจิ้มกับเจ้านี่กินนะฮะ และที่สำคัญคือ แม่ต้องเป็นหนูทดลองเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะไปให้แม่กิน มาเริ่มต้นที่ทำพริกเกลือก่อนนะฮะพริกเกลือนี่คือต้องพริกเกลือของแท้เพราะต้องอะไรใส่เกลือไง
เกลือ
เออไม่งั้นมันไม่ใช่พริกเกลือนะเพราะหลายๆคลิปคือเราเราไม่ค่อยได้ใส่เกลือ
ใช่จ้ะ
เยอะไปไหมเนี่ย
เยอะ
ฮะ
เยอะ
โอ้
เยอะเนาะเค็มเนาะเค็มแน่เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตักออกดีกว่านะ
เยอะ
เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะฮะเออแค่นี้พอนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร sugar
Sugar
sugar เอ อ
Sugar เบา
อ่ะเหมือนจะตวงนะแต่ก็คือไม่ได้ตวง
เอาช้อนไปลองไว้เฉย
แล้วก็อันนี้คือผงนัวนะฮะ
ขาดไม่ได้
เออเนี่ยใช้บ่อยนะ เข้าได้
เข้าได้
เข้าได้หมดเลยเนี่ย
ติดต่อเบอร์ที่ติดตั้งไว้หน้าเพจได้เลยจ้ะพี่
หรือจะเป็นนี่เลยนะ พริกป่นเอ้พริกป่นก็มียี่ห้อนะเออนี่
อืม
เออเข้าได้นะ
มาได้มาได้
อืมจะกินให้อร่อยเลย
แล้วก็อันนี้อ่ะอันนี้นัวของแท้นะยี่ห้อเลยนะอูมามิเออยี่ห้ออูมามิ
อืม
เข้าได้นะ
เออ
เข้าได้เหมือนกัน
ยี่ห้ออะไรโต๊ะโต๊ะนะ
อืมอันนี้ยี่ห้อแม็กโยโตะ
เออนี่ฮะอ่าอันนี้พริกเกลือของแท้ครับโอ้ย
อืม
สีสันจัดจ้านน่ากินมากไป นี่ แอดมินไปเอาน้ำผึ้งมาแล้วน้ำผึ้งน้ำผึ้งกับถ้วยน้ำผึ้งกับถ้วยฮะ เนี่ย เรียบร้อยครับมา อ่ะเดี๋ยวเรามาลองนี่เลยครับ เด็ดสักหนึ่งใบนะ หนึ่งใบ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 เอาใบไหนดีใบมาใบใบนี้ดีกว่าใบนี้ดีกว่าดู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 นี่เนี่ยต้องใบแบบใหญ่ๆนะฮะ นี่ปั๊บ
อืมเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
อ่าน้ำผึ้งมาแล้ว ฮะ
เหมือนในคลิปเลยอ่ะ
เหมือนไหมใช่เลยฮะนี่ในคลิป เขาไปปั่นน้ำนะแล้วแบบว่ากินหรือว่าเอาใบแบบนี้ไปใส่ในสลัดสลัดผักสลัดอย่างเงี้ย
อืม
กินได้นะครับเออ นี่ ใส่น้ำผึ้งลงไปก่อนนะครับ เยิ้มๆเลย แต่ที่ไต้หวันเขากินแบบกับ น้ำผึ้งนะหรือจะเป็นเอ่อกับสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ล้างใหม่นะ
นี่
ครับ
วันนี้มี
<laughs>
<laughs> กลัวแม่เห็นแล้วแม่จะช็อกอะ แม่ต้องช็อกแน่เลยหนูมีอะไรที่แม่คาดไม่ถึงแล้วแม่ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันกินได้แม้แต่ตัวหนูเองหนูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันกินได้
มันคืออะไร
กะพร้อมดูยัง พร้อมดูแล้วนะหนึ่งสองสามเอฟเอามา พริกเกลือครับ
ต้องออกเปรี้ยวๆอีกแล้ว
พริกเยี่ยมแม่วันนี้ให้กินพริกเกลือ
ให้กินพริกเกลือเฉย
นี่นะ
อืม
จะให้ทำกินพริกเกลือทำไม
<laughs> ไม่ใช่
แม่
ไม่ใช่
แม่หายใหญ่เลยมีอะไรอยู่ในพริกเกลือหรือเปล่า
มาเอ็มเอามาเอาเอาใหม่หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ไม่ใช่พริกเกลือเอาตัว
กลัวกลัวระแวงระแวงอะ
อย่ารีบชิมดิ อย่ารีบชิมดิอ่า
อันนี้มันคือน้ำผึ้ง
หนึ่งเป๊ก
หนึ่งเป๊ก
สักหนึ่งเป๊กก่อนถ่ายคลิป
น้ำผึ้งน้ำผึ้งเหรอ
สักกึ๊บ
เออรู้เขารู้น้ำผึ้งอ่าอ่าโอเคพริกเกลือน้ำผึ้งแต่นี่คือสิ่งที่แม่จะต้องกินในวันนี้นั่นก็คือ
อะไรนะ
Mystery Box <laughs> หนึ่งสองสามชาดา กุหลาบหินกินได้ครับผมเชื่อไหมว่ามันกินได้
อืม
เราเคยกินต้นกระบองเพชรมาแล้วนี่คือเรียกว่าเป็นตระกูลไม้อวบน้ำนะฮะหรือว่าแคคตัสครับคนไต้หวันนี่เขากินกันแบบแม่เขาเอาเนี่ยนะแบบเนี้ยมาจิ้มกับน้ำผึ้งกิน
เราคนไทยไม่ใช่ไต้หวัน จะไปกินเหมือนไต้หวันทำไม
อ่ะเก็บทีมงานเก็บเลย
เก็บ
หรือแม้แต่ฝรั่งหรือคนไต้หวันฮะเขาเด็ดเป็นกลีบเนี่ยเรามาใส่ในสลัดแล้วกิน เออแล้วก็ที่ไต้หวันนะเขาเอามาปั่นเป็นน้ำผลไม้กินเลยแม่แบบเนี้ยนะฮะมันเพราะว่ามันมีสรรพคุณทางยาสูงนะฮะมีประโยชน์สูงมากๆนี่มาน้องเก๊กขอน้ำกระมังหน่อยเดี๋ยวเราจะต้องล้างนิดนึงนะฮะ
กินไปเรื่อย
พร้อมยังพร้อมที่จะกินยัง
อืม
นะ <laughs> วันนี้วันนี้ทำหน้านะวันนี้กลัวกลัว
เออกลัวน่ากลัวจริงแม่
วันวันนี้ดูกลัวกลัวกลัวไหม
กลัว
กลัวเหรออ่ะมาเดี๋ยวอ่ะอยากกินอยากกินกีบไหนอ่ะให้เลือกเลยอ่ะให้เลือกให้เลือกอยากกินกีบไหนเอาดอกใหญ่นี่แหละเอาดอกใหญ่นี่แหละเออ
กิน
อ่ะอยากกินแม่อยากกินกีบไหนแม่จิ้มเลย
เหรอ
แล้วแม่เด็ดเองเลยอ่ะอยากกินกีบไหนแม่เด็ดเองเลย
เอาเอาที่มันแก่หรือมันอย่างนี้
ให้เลือก อ่ะเอาประมาณนี้กำลังดีหนูว่าอันนี้มันน่าจะอ่อนไป
เหรอ
อ่า เออเออเอามาอีกเอามาอีกสักหน่อยหนึ่ง
ลองเอาข้างล่างล่างดูดิ
นะฮะ อืมมาหลายหลายหลายกลีบหลายหลายกลีบอ่ะ
กินคนเดียวเด้อ
ฮะ
หลายกิม
อืมไม่เป็นไรหรอกนะมาเดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะฮะอันนี้น้ำแม็กใส่น้ำเกลือมาแล้วเรียบร้อยเนาะเราจะล้างนะฮะแช่มันไว้สักแป๊บหนึ่งก่อน แหม อ่ะ
กินกินปลายหรือกินนี่มันมาก่อน
อันไหนก็ได้มาเราพริกเกลือพร้อมกันมาหนูก็กินพริกเกลือด้วยไหมหักมันทำไมอะ ใจเย็นๆดิ ใจเย็นๆดิแม่รีบ
มันก็ธรรมดา
อ่ะงั้นงั้นลองชิมแบบนี้ก่อนลองชิมแบบยังไม่จิ้มอะไรก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม มันก็
ว่าธรรมดา
ธรรมดาไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยเหมือนกินผักเหมือนกินอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่มันจะฝาดฝาดหน่อย
อืมแต่จะมีรสชาติฝาดๆนิดๆนะอ่ะเราจิ้มกับพริกเกลือฮะอืม มาดูพริกเกลือนะฮะ ชนปิ้ง อืม อืมทำไมมัน
กินกับพริกเกลือมันไม่มีรสชาติอะไรมันก็อร่อยเนาะ
อืมจิ้มกับพริกเกลืออร่อยมันจะมีแบบ
กินกับพริกเกลืออร่อย
รู้สึกพอเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปมันจะมีความหวานหวานปลาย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 ลิ้นอะ
อืมถ้ากินถ้ากินสดๆมันจะออกฝาดฝาด
ใช่อุ้ยมันอร่อยนะ
ถ้ากินกับพริกเกลือไม่ไม่ไม่เป็นไรเนาะ
จริง กินกับพริกเกลืออร่อยเลย
อร่อยอ่ะ เหมือนที่เรากินอะไรแล้วที่นู่นอ่ะ
กระบองเพชร
เออแต่อืมกระบองเพชร
อืมอืมได้จิ้มกับพริกเกลือเยอะๆแต่มันจะมีรู้รู้สึกว่าจะมีรสชาติฝาดฝาดปลายปลายลิ้นนิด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 
เราเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งดูบ้าง
อ่าลองเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งนะฮะนี่มา หนูหนูขอกีบใหญ่ๆเลยดีกว่ามา
แม่แค่นี้แหละ
เอาชิ้นเดียว <laughs> ชิ้นเดียวพอเลยเหรออุ้ยเนี่ยคนไต้หวันเขากินอย่างนี้เลยเขาจิ้มกับจิ้มกับน้ำผึ้งอย่างนี้เลยโอ้โหทำไมมันดูน่ากินจังเลยแม่ทำอ่ะ
เหรอ
นี่
อืมอร่อย
อืม
อร่อยอร่อย
จิ้มกับน้ำผึ้งอร่อยเลยเหรอ
อร่อย
อื
เออเอากินไปมามันก็จะฝาดนิดๆแต่แม้ว่าถ้ากินกับพริกเกลือเนี่ยมันจะไม่มีรสชาติเลยนะ
ม
แต่กินกับนี่มันจะฝาดออกฝาดนิดๆใช่ป่ะ
อืม อืมอืม มันก็มีความกรอบไม่เหม็นเขียวนะฮะแล้วก็
อืมแต่มันไม่เหม็นเขียว
อืมจิ้มกับน้ำผึ้งก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะ
เนาะ
อืม ใช้ได้นะ
ใช้ได้
เออแต่ก็ คือด้วยความที่เมืองไทยมันมีพืชผักผลไม้เยอะแบบมันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกในการกินที่ดีหรอกนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็กินได้เพราะว่า บางจังหวัดไอ้บางจังหวัดบางประเทศเขาก็นิยมทานกัน
กินสักแป๊บชักแงกแงกแงก
<laughs> เดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันทั้งคู่ไงไปนอนด้วยกันทั้งคู่เลย
กุหลาบหินนะครับเขาเป็นไม้อวบน้ำที่เรานิยมปลูกกันทั่วไปเลยครับเพื่อความสวยงามแต่มีแค่ไม่กี่คนนะครับที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วกุหลาบหินเนี่ยทานได้ครับและโดยเฉพาะไต้หวันนะครับเขานิยมทานกันมากๆเลยครับกุหลาบหินทางไต้หวันจะรสชาติดีกว่าบ้านเราครับเนื่องด้วยบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนครับทำให้มีรสชาติเปรี้ยวติดฝาดหรือออกขมครับจึงไม่เป็นที่นิยมในการรับประทานนั่นเอง
นอกจากหน้าตาสวยงามแล้วนะครับเขามีสรรพคุณสูงมากๆครับช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดอุดมไปด้วยวิตามินซี เอ ไฟเบอร์ช่วยลดอาการอยากอาหารและช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกายโอ้โหประโยชน์เนี่ยเหมาะสำหรับคนดูแลรูปร่างมากๆเลยครับต้องหามาลองกันแล้ว
ใครที่ปลูกไว้หน้าบ้านเตรียมเก็บเข้าบ้านให้ดีๆนะครับไม่งั้นหายหมดแน่
อ่าโอเค ทีมงานมาเลยมาเลยมาเลยมามา
เกตอร่อยเกต
มาลองมาลองมาลอง
อร่อย
เดี๋ยวไม่มีคนขับรถนะแม่
มาลอง
อร่อยเกตลอง
<laughs> มาลองมาลองมาลองอ้าว
เอาอะไรอะไรมาให้แม่กินตัวเองก็ต้องลองกินมั่ง
เออ เอออยากอยากกินอะไร
เอากินกับอันนี้อร่อย
เออเอาลองสิ
เชื่อแม่เชื่อแม่แล้วกันนะเสือ
<laughs> ลองดูลองดู
ถ้ากินอันนี้มันก็จะออกฝาดนิด
อืม
อืม
ๆแต่ถ้ากินกับพริกเกลือไม่ฝาด
อื ม
ว้าไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อย กินโลด
เอาลองดูสิ
อืมอืมหันก็เชื่อแม่ก็ อร่อย
มันก็กินได้แต่ก็
เออมันกินได้แต่มันไม่ได้
แต่ไม่น่ากิน
แต่กระบองเพชรที่เราเคยกินอร่อยกว่า
อืมมีเฟื่อนเฟื่อนฝาดฝาดนิดนึง
อร่อยกว่า
เออ
อืม
อืม
เนาะแม่เนาะกระบองเพชรที่เราเคยกินอร่อยกว่า
อร่อยลูกอร่อย เชื่อแม่นี่
อร่อยจริงเหรอแม่
<laughs>
อร่อยเยอะๆจิชิมจิ้มเยอะๆ
พริกเกลือเยอะๆเอฟเชื่อ
เออ
อ้าม
พี่
เอาฮึบ
มันก็กิน บอกให้จิ้มพริกเกลือเยอะ
ถ้าจิ้มเยอะๆอ่ะมันจะไม่มีรสชาติฝาด อืม
ๆลองชิมกันน้ำผึ้ง
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะคลิปนี้ใครที่รับชมอยู่แม่บอกหน่อยทำยังไงขอบคุณที่
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สักล้านล้านวิวนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เออ อ่ะ เออขอบคุณครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ <laughs> บ๊ายบา
จ้าบ๊ายบา ย
ย